ร้อยบาทนะคะ ทุกคนอันนี้ซึ่งเป็นเงินไทยนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าคอนเทนต์นี้นะคะ ทุกคนหลายๆคนบอกว่าอยากให้น้อง
หนึ่งร้อยบาทหับอยู่อ่ะ หับไปบ่
ร้อยหนึ่งกินได้เบิดมื้อ
เราได้ตังทอนกลับมาอยู่ที่ประมาณ สามพันกีบค่ะสามพันกีบถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ
อาหารลาวอ้า สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กตาเด้อวันนี้นะคะน้องเตงจะใช้เงินนะคะ นั่นก็คือเงินหนึ่งร้อยบาทนะคะ ทุกคนอันนี้ซึ่งเป็นเงินไทยนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าคอนเทนต์นี้นะคะ ทุกคนหลายๆคนบอกว่าอยากให้น้องตุ๊กตาลองเงินบาทไทยไปซื้อของนะคะ มาดูกันว่าเพิ่นจะรับบอนะคะ ซึ่งเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่เดี๋ยววันนี้จะมาทดสอบกันว่าเออใน ลาวในห้างค้าในเวียงจันทน์เพิ่นจะฮับเงินบาทบอและจะอยู่ที่เรทเท่าไหร่ มื้อนี้เราจะนำไปซื้อของกินเมนูอย่าง เดี๋ยวเราไปทาเบิ่งนำกันเพราะว่ามื้อนี้คืออากาศร้อนขนาดเลย เดี๋ยวเราจะ ไปซื้อด้วยเงินหนึ่งร้อยบาท ปกติซื้อเขากินกับบ่บ่ฮู้ว่าสิตกประมาณ บ่ถึงร้อยบาท ปกติซื้อข้าวกินบ่ถึงร้อยบาท แต่มื้อนี้เราสิมาทดสอบกันว่าหนึ่งร้อยบาทเราจะซื้อได้เมนูอย่างแน่และเราจะได้อย่างกลับมาแน่ ในราคาหนึ่งร้อยบาท ถ้าเป็นเงินกีบเรททั่วๆไปก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าพันกีบหกสิบพันกีบหกสิบห้าพันกีบแล้วแต่บางมองบางมองก็เอาเรทบ่คือกัน แต่มื้อนี้ก็ลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะแบบมื้อนี้เพิ่นสิเอาเรทประมาณเท่าใด ลุ้นอยู่ว่ามื้อนี้เพิ่นสิเอาเรทประมาณเท่าใดแล้วก็เฮาสิซื้อหยังได้แน่ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเด้อทุกคนเด้อไป let's go และก่อนที่จะไปและก่อนที่จะไปน้องเตงก็พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะอันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศของตอน สวยๆตอนประมาณสามโมงแลง <laughs> ตอนนี้เวลาประมาณสามโมงสี่โมงน้องเตงยังไม่ได้กินข้าวเลย ก็เลยสิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศก่อนก่อนที่เราจะออกไปซื้อของกินใน ไป let's go มื้อนี้ค่อนข้างที่จะมี เมฆหลาย cloudy มาไป let's go เดี๋ยวเราจะไปซื้อของกินกัน เบิ่งการแต่งตัวนี้น้อยหนึ่งเดี๋ยวว่าแต่งตัวแนวใด โอเค ไอ้คนที่อย่างหูแต่งตัวกันน่าฮักน่าฮัก งามขนาดที่จริงแล้วหนูเป็นคนนึงเป็นหนูเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าบ่ค่อยมักเฮ็ดทรงผมนี้แต่ว่า ทีเนี้ยคือแบบว่า แม่บอกว่าเฮ็ดทรงผมนี้เถอะแบบว่ามันฮ้อนฮ้อนแทนอหย่างประมาณนี้ แล้วเราก็เจอเด็กน้อยที่แบบว่ากำลังลิ้นอยู่แล้วก็มีการแอบอีกได้แอบอยู่ประตูแอบอยู่กำแพง ฮ่ายเด้เด็กน้อยแอบเบิ่ง ฮันเดอยู่ฮันเด
<laughs> เด็กน้อยเห็นเหรอเขาเจ้ากำลังรีดคิดว่าตอนตอนที่ว่าเต่งเป็นเด็กน้อยเลยบ๊ายบาย <laughs> นี่นี่นี่มาแล้วย่างมาแล้วย่างมาแล้ว ย่างมาแล้ว อุ้ยอุ้ยย่างมา เอ้ยถ่าย YouTube อย่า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 แลนแลน แลน เออน้องมาแต่ฮักดีไปละ ฮะอีหยังก็ ว่าหยังก็ บ่เห็นดอกบ่เห็นหน้าดอกมันอยู่ไกลโพด บ่เห็น แต่บ่ได้ซูม ตัวเองน้อยที่แบบว่าบอกอะโอเคเอ้ยซูมเก็บมาสั่งไปเดี๋ยวเราไปซื้อข้าวกินกันไปเบิ่งกันว่าหนึ่งนอตบาร์สุดท้ายเท่าไหร่ โอเคค่ะ Let's go หนึ่งร้อยบาทได้อะไรบ้าง หนึ่งร้อยบาทได้อะไรบ้างนะคะหนึ่งร้อยบาทในเงินไทย คอนเทนต์นี้แบบบอกเลยว่าบ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว เป็นคอนเทนต์ที่แบบบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วคิดว่าถ้าเงินบาทเพิ่นบ่รับ เราก็จะต้องโอนจ่าย เดี๋ยวนี้อยู่ลาวมีการโอนจ่ายถือว่าแบบโอเคแล้วก็ตอบโจทย์กันหลายอย่างเพราะว่าในปัจจุบันนี้แบบมีการโอนจ่ายอย่างนะทุกคนก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดี สะดวกสบายแบบบ่ต้องพกพาเงินสดก็ได้ประมาณนี้โอนจ่ายก็ได้ แต่ก่อนแบบแต่ก่อนแต่ก่อนยังบ่ทันมีเลยแต่ว่าในปัจจุบันนี้มีแหละ กับข้าวบดอีกละ อันนี้ทำเงินบาทบ่
ได้
หนึ่งร้อยบาทฮับอยู่อ่ะ ฮับไหมบ่ ดีหลายอันนี้ไล่เลขเท่าไหร่หนึ่งร้อยบาท
ได้หกสิบ
หกสิบบ่ อ๋อ ได้อยู่
ได้ตามเราไปเท่าไหร่เนี่ยหกสิบหกสิบมัน
ฮะ
มาลูกค้าที่เพิ่นมาซื้อเพิ่นในคิดในหกสิบบอกหกสิบ
นี่ เราได้แล้วก็คือหนึ่งร้อยบาทจะได้อยู่ประมาณหกสิบพันกีบแล้วแต่เรทตามที่แบบเพิ่นเอาเลยแต่เรามาซื้อของกินกัน แต่ว่าถ้าจะเหลือเป็นเงินทอนเราจะได้เป็นเงินทอนเป็นเงินกีบกลับมา <gasps> โอเค
อันนี้มันอีหยังอันนี้นะ
ป่นปลาดุก
เอา ป่นปลาดุก ป่นปลาดุกแล้วก็เอาออเดอร์แคนหนึ่งอัน
โอ้ดอกแค่อันละห้าพัน
โดยเอาหนึ่งอัน หนึ่งเข้าอีกบ่
เนาะ
ตะกาข้าวเหนียวสิบพัน อันนี้แซ่บแซ่บเมื่อวานนี่ซื้อไป อันเท่าไหร่เกาะ หกพัน เอาสองอัน
เอาหมกเผ็ดอีกบ่
เอาเอาให้เพื่อนเนี่ยมันต้องกับเพชรน้ำจากแซ่บ
แม่นกินสมบักกัดบักเผ็ด
เนาะต้องกินกับเพชรน้ำจากแซ่บนะ อย่าง เอาวะ คิดว่า เอา เครื่องโลก็ได้เครื่องโลเท่าไหร่ เดี๋ยวเราขอกิน
สามเหรอ
แม่นแล้ว
เป็นเท่าไหร่พอบอ หกสิบพัน
เหลืออยู่แล้ว
เหลืออยู่ดอกเนาะ
ของสำนีว่าหกสิบบาท
ร้อยหนึงกินได้เบิดมือ
ร้อยหนึ่งกินได้หมดมืออีหลี
สิบห้า
เท่าไหร่เท่าไหร่ละ สิบสอง บ่ยัง สิบห้าบ่
เออ
สี่สิบพัน
สี่สิบพันทอนสาวพัน อ่า
ใจเด้อ
ขอบใจคือกัน นี่ เอาเมื่อวานมันตำบักหุ่งเองเมื่อวานเนี่ย อันนี้เขาได้กับข้าวมาแล้ว ซึ่งบอกเลยว่าสี่สิบพันกีบเป็นเงินไทยค่ะ ประมาณ แปดสิบบาทก็ได้ ถ้าถ้าซื้อว่าเป็นเงินไทยก็ที่ประมาณแปดสิบบาท แต่ว่า อันเนี้ยคือ เราได้ตังค์ทอนกลับมาอยู่ที่ประมาณ สามพันกีบค่ะสามพันกีบถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ อ่า สี่สิบบาทหรอคะหนูไม่แน่ใจนั่นแหละ แต่ไม่เป็นไร แต่ว่าอันนี้นะซื้อหนูได้ส้มป่ามานำคือ เอ้ยไม่ส้มป่าส้มหมูบอพิษ อันเนี้ยได้ส้มหมูมานำคือบอกเลยเราเป็นส้มหมูที่แบบว่า แซ่บอ่ะคือซื้อไปเมื่อวานแล้วแซ่บขนาด อันนี้ให้มาเพชรเหรอวะ โอ้ย
อันนั้นบ่เผ็ด
<laughs> ลืมมาเพชร
แล้วก็จะกินแล้วกลับมาเอาไหม
ป๊าด ลืมมะเพชรแฮม เอาเพชรก่อน ไอ้ตังทอนเก็บเก็บ นี่ได้เพชรมาแล้ว เขาบอกว่าต้องกินกับมะเผ็ดส้มหมูอ่ะจังแซ่บ อ่ะคลิปนี้แบบอย่างฮาอยากฮากับการที่เอาตังค์เหลือตังทอน ตังทอนซื้ออย่างกับโฮเอาไว้ก่อนเผื่อแบบตอนเย็นหิว อ่าเดี๋ยวคือหนึ่งร้อยบาทซื้อได้หลายแหงแล้วตอนนี้คือเหลืออีกสามพันกีบ เดี๋ยวมาห้าเบิกกันว่าเออเพื่อตอนเย็นยากนะแต่ว่าอุ้ย หนึ่งร้อยบาทแล้วได้หลายแหงเป็นเมนูของกินนี่คือแบบโอเคเลย ไปละเดี๋ยวเต้ขอตัวขับรถก่อนเพราะว่า เขาต้องขับรถแล้วก็คือจับมือเดียวบ่เก่งปานนั้น ได้กับข้าวมาแล้วนี่ค่ะได้เยอะมากๆเลยค่ะ มามาดูกันค่ะว่าหนูได้อะไรมาบ้างเออ เกือบ เวลาเจ็บทำเวลาเจ็บร้องเสียงยังไงเออ เออเลยค่ะเอาเบิ่งกันค่ะหนูได้อย่างแน่ เดี๋ยวหาตังทอนก่อนหนูว่าลืม อันนี้ตังทอนที่ได้มาค่ะแดง เหลือตังทอนกลับมาสามพันกีบเป็นเงินไทยหนึ่งร้อยบาทแลกได้หกสิบพันกีบหกสิบพันกีบหนูซื้อกับข้าวไปสี่สิบพันกีบเหลือสามพันกีบไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรเอาไว้ซื้อน้ำตอนเย็นละกัน น้ำโออิชิได้สอง ถ้าซื้อน้ำโออิชิ ก็จะได้ประมาณสองขวด ทอนกลับมาได้เงินทอนกลับมาดีใจ จริงๆแล้วว่าจะหาซื้ออีกแต่ว่ามันคิดไม่ออกเลยนะตอนนั้นแหม อันนี้หนูชอบค่ะเป็น อ่าส้มหมูกินกับพริกหนูมาต่อกัน ได้พริกสองอัน ได้หมูมาสองอัน <laughs> อาหารลาวอ้า ว้าว อันนี้คือ อ๋อปลาเอ้ยป่นปลาดุกป่นปลาดุกป่นปลาดุก ป่นปลาดุกค่ะถัดมา ข้าวเหนียวครึ่งกิโลสิบสามพันกีบใส่ถุงมาแบบนี้เลย อ่าฮะประมาณนี้ค่ะ ถัดมาได้อวดดอกแคมาชอบกินกินรอบเดียวพอเพราะว่ามันเสียเร็วอวดดอกแคมาหนึ่งอันอันน้อยๆกับข้าวเหนียวแซ่บๆอ้าว เดี๋ยวมา กินข้าวกันค่ะอันนี้คือเมนูที่ได้มาของมื้อนี้ว่าเขาได้มาอย่างนี้หนึ่งร้อยบาทบอกกันเลยว่าซื้อได้คุ้มได้อีกเลยนะเราไปซื้อกับข้าวได้อีกสองเมนูถ้าถามว่าเหลือเงินสามพันกีบนี่สามารถไปซื้ออย่างไรแน่ไปซื้อกับข้าวได้อีกสองเมนูพุ่นเด้อที่บอกให้เห็นปะอ้ามอ้ามมีอวดด้วยว่าเหลือตังทอนกลับมา แต่ว่าหนูยังเหลือไข่ลูกอีกหนึ่งฟอง ไข่ลูก อันนี้คือหนูก็ซื้อห้านเพื่อนนั่นแหละ อันนี้ไข่ลูก ไข่ลูกนี่แบบเป็นไข่ที่แบบว่าคล้ายๆแบบ อ่า เป็นไข่ที่แบบว่าแบบมันบ่แม่นไข่แบบเป็นโตแบบเหมือนไข่แบบไข่หางหางเดแต่ว่ามันคือแบบถัดมาจากไข่หางหางอ่ะ คือแบบก่อนที่จะไปเป็นไข่หางหางจะเป็นไข่อันนี้ก่อน ไข่ไก่ แต่บ่แม่นไข่ไก่พันธุ์มั้งหนูเข้าไม่ถึงอ่ะ หนูบ่ฮู้คือกัน แต่ที่ลาวมากินขนมอันนี้ ขนมอันเนี้ยคือหนูชอบกินมาก หนูไม่รู้ว่าขนมคืออะไร เบเกอรี่ มั้ง ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าหนูชอบกินมากๆเลย เห็นปะ มากินแห้ง สุดๆ อร่อยค่ะ ขอตัวกินข้าวกันด้วยค่ะ และนี่คือตังที่เหลือกลับมาแล้วก็กับข้าวที่ได้มาในวันนี้ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ มา เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวกันกินข้าว ระหว่างข้าวเหนียวกับกินกับส้มหมู กินกับส้มหมูพร้อมกับกันที่ว่าได้กับพริกน้ำหำแต่ยาแทนพริกบางใหญ่ <coughs> เจ็บคอ บอกเลยว่าช่วงนี้เจ็บคอแฮงขนาดมาเดี๋ยวสิมาแกะนี่ก่อน <coughs> ตอนนี้เป็นไอแบบรู้สึกว่าเป็นคนหนึ่งที่แพ้ไวต่อกับอากาศแฮงคือแบบอากาศเปลี่ยนนี่คือแบบร่างกายนี่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเลย มา อันนี้อันหกพันกีบ เป็นเงินไทยกับมัน อันละประมาณ สิบ สิบสองบาทค่ะ อันนี้อันละสิบสองบาทมัน แม้หนูบ่แน่ใจ บ่แน่ใจว่าอันละจักบาท แต่น่าคิดว่าจะเป็นอันสิบสองบาท นี่มาเบิ่ง ว้าว มันอยู่ข้างในค่ะ อย่าพึ่งใจเย็นๆ นี่คือต้องห่อแหมปลาห่อ เออ มันกะบ่เป็นอย่างดอก มันกะสมราคาอยู่นี่ มันยังไม่เจออีกเด้ ยังไม่เจอ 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 ยังบ่เจอ ใจเย็นๆก่อน ว้าว กินมันจะตุๆ ว้าว นี่ไง อืม นี่เลยค่ะ อันนี้คือใบตองที่ห่อมา อันนี้คือสิ่งที่ได้ <laughs> ได้อยู่ ได้อยู่ กินได้อยู่ เฮาบ่ซีเรียสมา เฮามาเริ่มการกินกัน ทีแรกนะบ่กล้ากินดิบ ย่านยานกับการกินดิบไปนะ แต่ว่าเทื่อนี้เฮากินดิบได้ละ ข้าวฮ้อนฮ้อนคือข้าวเหนียวมา พร้อม แล้วบ่มันต้องกินกับข้าวเหนียวจังแซ่บ เบิ่งเด้อ อืม อื้อหือ แซ่บมาก อืม ดูการกินนะคะ แซ่บมาก หมูไม่สุกปะเนี่ย ชอบกินหนัง อืม แซ่บหลาย แล้วคืออีกอันหนึ่ง เริ่ม อืม อืมกระเทียม ถามว่าพริกเผ็ดบอเผ็ด พริกเผ็ดขนาด เผ็ดแห้ง เผ็ด เผ็ดเลยอร่อย อืม ยกให้เลย number one เผ็ดเผ็ดจนน้ำตาแตก
และสำหรับเงิน หนึ่งร้อย บาทของมื้อนี้ถือว่าซื้อของกินได้หลายแฮงทุกคนและยังเหลือ สามพัน กีบน้องเต่งจะเอาไว้ซื้อน้ำกินตอนแลงหรือบางทีอาจจะไว้ซื้อกับข้าวกินตอนหิวเด้อและคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนทุกคนเนาะสรุปแล้วในสปปลาวในห้างขาย
อ่าของอยู่ของกินในลาวก็ถือว่ายังฮับเป็นเงินบาทอยู่เด้อทุกคนเด้อส่วน rate ก็แล้วแต่ละแล้วแต่เลยแล้วแต่ละสถานที่เลยว่าจะฮับ rate ประมาณใดทุกคน ส่วนมื้อนี้ rate ก็เพิ่นฮับอยู่ที่ประมาณ หกสิบพันกีบต่อ หนึ่งร้อย บาทเด้อเจ้าเป็น
ถ้าหากว่า
หนึ่งพัน บาทก็จะตกอยู่ที่ประมาณ หกแสนกีบนั่นเอง และคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กตาคลิปต่อไปในเด้อสบายดี